สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องวิกฤตเหมืองถ่านหินอมก๋อยนะคะ วิกฤตเหมืองถ่านหินอมก๋อยเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนเหมืองถ่านหินในอำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งผลส่งผลกระทบทั้งด้านสิ่งแวดล้อม วิถีชีวิตของชุมชนท้องถิ่น และสิทธิของประชาชนในพื้นที่ โดยประเด็นนี้ได้รับความสนใจจากทั้งภาคประชาชน องค์กรพัฒนาเอกชน และนักวิชาการ เนื่องจากมีความเสี่ยงต่อระบบนิเวศและสิทธิชุมชนเผ่าพื้นเมืองในพื้นที่ดังกล่าว หนึ่ง ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การทำเหมืองถ่านหินอาจส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศในพื้นที่ เช่น การปนเปื้อนแหล่งน้ำ การทำลายผืนป่า การสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ ฝุ่นละอองและมลพิษทางอากาศที่เกิดจากกระบวนการทำเหมือง อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพทั้งชุมชนในบริเวณใกล้เคียง
สอง ผลกระทบต่อวิถีชีวิตของมนุษย์ พื้นที่อมก๋อยเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของชนเผ่าพื้นเมือง เช่น กะเหรี่ยง ซึ่งมีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับธรรมชาติและเกษตรกรรม หากเหมืองดำเนินการต่อไป อาจทำให้ชุมชนสูญเสียที่ดินทำกิน และเกิดความขัดแย้งในเรื่องสิทธิที่ดิน การทำเหมืองอาจส่งผลให้วิถีชีวิตดั้งเดิมและวัฒนธรรมของชุมชนเปลี่ยนแปลง สาม สิทธิมนุษยชนและความขัดแย้ง ประเด็นเรื่องสิทธิของมนุษยชนในพื้นที่เป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะสิทธิการตัดสินใจเกี่ยวกับการใช้ทรัพยากรในถิ่นที่อยู่อาศัย มีการตั้งข้อสังเกตว่าการพิจารณาอนุมัติการทำเหมืองอาจไม่ได้มีการปรึกษาหารืออย่างทั่วถึงและโปร่งใส
สี่ การพัฒนาเศรษฐกิจไม่ที่ไม่ยั่งยืน แม้เหมืองถ่านหินอาจสร้างในระยะสั้นแต่แต่ในระยะยาวการพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติที่ไม่หมุนเวียนอาจไม่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืน พื้นที่อาจจะประสบปัญหาเมื่อทรัพยากรถูกใช้หมดลงหรือสิ่งแวดล้อมได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง ห้า การเคลื่อนไหวและการคัดค้าน ภาคประชาสังคมและองค์กรด้านสิ่งแวดล้อมในไทยได้ร่วมกันคัดค้านโครงการเหมืองถ่านหินในอมก๋อย โดยย้ำถึงความสำคัญของการรักษาสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตของชุมชนท้องถิ่น มีการรณรงค์และการฟ้องร้องในศาลเพื่อปกป้องสิทธิของชุมชน
การแก้ไขปัญหา หนึ่ง ด้านสิ่งแวดล้อม ฟื้นฟูระบบนิเวศ ปลูกป่าทดแทนในพื้นที่ที่ถูกทำลาย ฟื้นฟูแหล่งน้ำที่ปนเปื้อนด้วยการใช้เทคโนโลยีการกรองน้ำหรือวิธีหรือวิหรือชีววิธี สอง ด้านสังคม การมีส่วนร่วมของชุมชน เปิดโอกาสให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเกี่ยวกับโครงการที่มีผลกระทบต่อพื้นที่ รับฟังความคิดเห็นและความกังวลของชุมชนในกระบวนการวางแผนและดำเนินการ
สาม ด้านเศรษฐกิจ พัฒนาเศรษฐกิจชุมชน ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น เช่น งานหัตถกรรม หรือผลิตภัณฑ์การเกษตร สนับสนุนการเข้าถึงตลาด เพื่อให้ชุมชนมีรายได้เพิ่ม
สรุป วิกฤติเหมืองถ่านหินอมก๋อย สะท้อนปัญหาความขัดแย้งระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจกับการรักษาสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตของชุมชน การจัดการปัญหานี้ต้องใช้แนวทางที่ยั่งยืนและให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในกระบวนการตัดสินใจค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ